ครับผมนี่ครับพี่น้อง ครับสำหรับเรื่องแรกครับครับมื้อนี้ก็มาพอๆผมครับกับหมิงพันเขาและหมิงพันเผือกโคคนเลี้ยงควายนะครับ พาพี่พน้องครับ เอฟ ซี แฟนเพจหมิงพันเขานะครับทุกคนทุกท่านมาชมนะครับ แปลงนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่จะปลูก ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับนี่แหละครับ พื้นที่ประมาณเกือบสามไร่นะครับ ครับท่านร่วมให้หน่อยสองข้างนั้นก็จะเป็นสามไร่นะครับแต่ว่า อ่าสองข้างนั้นน้ำบ่ถึงนะครับก็เลยขัน นะครับ ครับนี่แหละครับตอบคำถามพี่น้องนะครับว่า เอ่อข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ปลูกพื้นที่ใดเหมาะสมที่สุดนะครับคำตอบก็คือ หน้าแปลงล่างสุดลุ่มสุดนะครับ ท่ามสุดแล้วก็เป็นพื้นที่ให้ที่รับน้ำ หลายสุดนะครับซึ่ง พิกัดผมอยู่นะครับ แต่ละคน แต่ละแปลงแต่ละท่านก็จะมีอยู่ให้เดียวนะครับแถวบ้านผมจะเอิ่น หน้าใหญ่หรือว่าให้ใหญ่ นะครับ จะเป็นให้รับน้ำนะครับจะเฮ็ดลีใส่เพื่อเป็นระบายอ่าเป็นการระบายน้ำย่ำ น้ำมานะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำธรรมชาตินะครับฝนตกตั้งแต่ก่อนหน้า เป่งได้มือที่สองแล้วครับเมื่อวานนี้เป่งเมื่อวานนี้เพียงหัวเข่า นะครับมาไถบ่ได้เลยนะครับมือนี้ก็เลย เป่งไปมือหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับก็เหลือเครื่องขาครับตอนนี้เครื่องแข้ง กับพ่อได้ ไถได้นะครับ แต่ว่า ใส่ฝานสองบ่ได้นะครับต้องใส่ หัวหมูนะครับเพราะว่า หน้า แปลงนี้นะครับ เป็นหน้าดินโป่งดินเหนียวนะครับดินดากนะครับ ครับโบราณเอิ้นหน้าปงนะครับซื้อเพิ่นก็ซื้อหน้าปงนะครับ ครับดินจะเป็นดินดำๆนี่ครับ นี่ครับ ดินดำๆนะครับ ครับดินดำแล้วก็ท่านเอา ฝานสองไถก็จะติดใบไถครับ ติดเป็นก้อนแบบเป็นจานเลยแล้วก็อุ้มไปครับบาดนี้ ครับก็ไถบ่ได้ครับเอามาลองเบิ่งแล้วนะครับก็ได้ใช้ หัวหมูนะครับ นี่ครับ การนี้แหละครับ สำหรับ แปลงนะครับที่เหมาะสมที่สุดในการปลูกนะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นจะยาวแน่ นะครับเทคนิคหรือวิธีการนะครับเคล็ดลับก็คือ เอ่อพี่น้องบ่ต้อง ระบายน้ำออกนะครับเปลียงน้ำนะครับ ในช่วง กองปลานะครับ พี่น้องคงจะหูนะครับว่ากองปลาตอนใด นะครับช่วงหัวลมอวยพุ่นละครับ ตุลาพฤศจิกาพุ่นละครับ บ่ต้องบ่ต้องระบายออกนะครับเพราะว่า ระยะเก็บเกี่ยวเพิ่นจะอยู่ประมาณ สิบแปดนะครับถึง เอ่อ สิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับ ที่เกี่ยวไว้เก็บกินเองนะครับหรือว่าระยะพับพึ่งนะครับกตีกลมๆสักสิบห้าแล้วกัน นะครับสิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ เป็นระยะพับพึ่ง นะครับหรือว่าเหลืองใบไลนะครับ เกี่ยวไว้เก็บกินเองนะครับส่วน จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้องให้เพิ่นขามท่านว่านะครับผมเองก็จะเกี่ยวอยู่ สามถึงห้าธันวานะครับให้เพิ่นแก่คักๆซะก่อนนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผมก็จะปลูกประมาณนี้ครับ สำหรับแปลงนี้ก็จะถ้าแม่นปลูกได้ก็จะมีอีกไร่หนึ่งข้างบนครับ ครับให้นั่นกับประมาณสองไร่ นะครับก็ เบิกไถเป็นไร่ใหญ่นะครับติดกับตะกร้าผมนะครับ ตัวนี้ก็ เปลงน้ำบวกนะครับหรือว่าน้ำบกสา ก็สามารถปลูกได้นะครับทันขาดเรือก็เติมจากสาเอานะครับ ครับสำหรับพี่น้องที่ เขามาถามนะครับว่า ปลูกแปลงพื้นที่ใดนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นกขหกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดรวงยาวนะครับ กาเหลือมา เอ่อหกสิบห้ามัดนะครับ กระดำได้ไล่ครึ่งครับมีให้นี่ไล่หนึ่งกับอีก ครึ่งหนึ่งอยู่ทั้งพูนครับ เอามาดำ ประมาณ เอ่อน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับ นะครับน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วล่ะครับ ครับสำหรับแปลงนี้ก็เป็น แปลงเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับที่เพิ่งมาเฮ็ดปีนี้ นะครับ ก็จะปลูก เอ่อ ไล่ๆกันขึ้นไปเลยนะครับข้างล่างสุดจะปลูกเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด รวงยาวนะครับ ถัดขึ้นไปจะเป็นกขยี่สิบสี่นะครับหรือว่า สกลเจ็ดสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับแปลงนี้ถามว่าเมนข้าวเหนียวกีบเดียวก็จะเป็น ข้าวเหนียวหอมสยามไอ้ข้าวเจ้าหอมสยามนะครับมะลิเตีย นะครับคือตั้งใจจะปลูกมะลิเตียให้ ให้หุ่นนะครับแต่ว่าเบื้องก่อนนะครับว่ากาเพิ่น ท่านบอนะครับเพราะว่า ตอนนี้กา บ่ท่านใหญ่อยู่นะครับสำหรับหอมสยาม นะครับ กา ทั้งหมด นะครับตอนนี้จะมีอยู่ หาสายพันธุ์นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่า ข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับจะจะดำได้มากหน่อยซ้ำใดนะครับ ผมตกกาไปหั่นประมาณสองโลนะครับถ้าแม่นจะดำก็คือดำให้นี่นะครับกับให้ข้างล่าง น่าจะประมาณจักสองงาน นะครับสองงานกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นกาก่อนนะครับว่า เออมันพร้อมดำบ่นะครับทันบ่พร้อมก็จะ เอ่อตัดออกนะครับแล้วก็จะปลูกเป็น หอมสยามหรือว่ากะสกลเจ็ดสองนะครับ ครับอันนี้กะเดี๋ยวถาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับใจจริงกะจะปลูกตัวนี้เป็นข้าวเหนียวกีบเดียว ข้างบนเป็น สกลเจ็ดสองแล้วก็ หอมสยามนะครับให้สองไร่ นะครับก็จะครบพอดีนะครับหาสายพันธุ์นะครับก็จะมี ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ นะครับ ข้าวเหนียวกีบเดียว น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดรวงยาว สกลเจ็ดสอง แล้วก็ หอมสยามหรือว่ามะลิเตียนะครับ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับที่ กำหนดแผนงานหรือว่าแผนการจะ ปักดำไว้นะครับก็ ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ ครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มีการทักทายให้กำลังใจเข้ามานะครับ ก็ฝากกดติดตามทั้งเพจนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านทักมานะครับ สอบถาม ทาง YouTube นะครับผมเองกับบุค่อยได้เข้านะครับผมจะโพสต์ไว้นะครับนานๆจะมีโอกาสเข้าไปตอบนะครับเดี๋ยวจะว่าบ่ตอบ นะครับพี่น้องท่านใดมีหยังสนใจ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นะครับกะเข้าไปเพจหมิงพันเขานะครับกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามทั้งเพจหมิงพันเขาไว้นะครับเข้าไป Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าหมิงพันเขา นะครับแล้วก็สามารถทักสอบถามได้เลยนะครับ ผมจะอัปเดตหรือว่ารีวิวทุกขั้นตอนไว้ทางเพจ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ตัวน้อง เอฟ ซี แฟนเพจไว้ประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ